อวยไส้แตกของเราวันนี้นะคะ ก็ได้มาสัมภาษณ์พี่แจ็คนะคะ อยากให้พี่แจ็คฝากหนังเรื่องนี้หน่อย เรื่องที่พี่แจ็คทำ
ครับ ก็ชื่อเรื่องนะครับคร่าวๆนะครับเป็นFOODTRUCKรักหมูเด้งนะครับก็บทตัวละครเนี่ยเป็นพ่อของทั้ง3คนนะฮะแล้วก็มีมาริโอแจ็คแจ๊สเนี่ยที่เป็นพ่อแน่ๆในหนังเรื่องนี้มันจะมีความแบบย้อนไปใน20ปีที่แล้วตอนแฟนฉันนะครับผมก็เล่นเป็นเด็ก
อืม อืมอืม อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากทำหนังอะไรที่มันมีทั้งแบบที่20ปีที่มันผ่านมาผมเจอทั้งพี่ๆตลกอ่ะผมเกิดมาจากเด็กองค์ประกอบของผมในวันนี้มันมีทั้งเด็กด้วยแล้วก็บทบาทของผมมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นพ่อคนแล้วผมก็เลยรู้สึกอยากจะถ่ายทอดมุมตรงเนี้ยให้กับคนดูครับได้มาดูหนังเรื่องนี้มันจะเป็น
อ่า อืม
feel อารมณ์เหมือนถ้าผมเปรียบเทียบแบบบ้านๆเลยก็คือเหมือนเราไปแบบเทศกาลสงกรานต์
อ่า
เราไปเทศกาลปีใหม่ที่ไปกินข้าวพร้อมกันในครอบครัวครับแล้วมันดูอบอุ่นมันดูแบบเฮ้ยมันดูมีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากทำหนังเป็นในทิศทางนี้อยากเห็น
อืมอืม ค่ะ อืม
moment ที่แบบว่าครอบครัวครับจูงลูกญาติพี่น้องไปดูหนังในโรงภาพยนตร์พร้อมกันอะไรเราไม่เห็นภาพนี้มานานแล้ว
แล้วตอนนี้พี่แจ็คอินด้วยใช่ไหมเพราะพี่แจ็คเป็นพ่อแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับอินกับความเป็นพ่อ
อ่า อันนี้เป็นหนังเรื่องที่สองที่พี่แจ็คทำใช่ไหมคะเป็นหนัง
ใช่ครับตอนนี้คือเหมือนแบบทำทุกกระบวนการทำตั้งแต่ศูนย์นะครับมาจนถึงแบบปิดกล้องครับทำหมดจากไม่รู้อะไรเลยรู้หมดครับตอนนี้สามารถแบบเริ่มเข้าใจเบื้องหลังแล้วว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ อ่าแต่ก่อนเราอยู่แต่เบื้องหน้านะคะอยู่เบื้องหน้า
กระบวนการใช่ใช่ครับก็แบบสนุกไปอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณขอให้พี่แจ็ค
ขอบคุณมาก ครับ
ประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ครับ
ค่ะ
อวยไส้แตก Podcast